สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ
ใช่ค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
เหมือนวิวงานแถลงข่าว
อืม
ไม่ยอม แหมเพิ่งจะมาสู้วันนี้
ข่าวสู้มาตลอด
อ่าจบ รู้เรื่อง
อ่ะเริ่มเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานวันนี้
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
<laughs> ครับก็
ขอบคุณที่แปล
เขาก็ดีใจอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เราออกมาจากลิฟต์เนี่ยก็คือคนแบบเขาเรียกเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรรันเวย์อะ
อ่า
เป็นรันเวย์คือแบบว่าปล่อยเราเดินแล้วก็ทุกคนเต็มหมดเลยครับก็เป็นภาพที่สวยงามมากแล้วก็ตอนที่เราขึ้นบนเวทีก็เห็นแบบว่าชั้นสองชั้นสามก็เต็มเหมือนกันก็สุดยอดสุดยอดมาก
อ่า อ่าเป็นไงบ้าง
มีอะไรคะ
ดีใจครับผมเพราะว่าก็ดีใจทุกครั้งแหละที่ได้ร่วมงานกับน้องแล้วก็ได้ร่วมงานกับ Plantnery นะครับผมเพราะว่า Plantnery ก็เป็นแบรนด์ที่ well known อยู่แล้ว แล้วก็ก็ดีใจที่เอ่อแบรนด์เลือกผมสองคน
อืมอย่างกิจกรรมบนเวทีเป็นไงบ้างสิบคำถาม
ๆ
ก็สนุกดีครับ
อืม
มีคำถามไหนอยากจะตอบเออ
หรือว่ามีคำถามไหนที่อยากขยายคำตอบ
มีไหมอ่ะ
โอ้อยากให้คำตอบก็จริงๆก็ อยากให้คำตอบไหมก็บางอย่างก็ยังพูดไม่ได้เหมือนกันครับแล้วก็ยังเก็บไว้ในแบบยังเก็บไว้ในใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พูดไม่ได้เท่ากับ
พูดไป
แต่
พูดไป
ถึง
พี่เอสพูดไปแล้ว
แล้ว
ไม่ก็ยังมีบางอย่างที่แบบว่าเออไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวหลุด
เหลืออยู่นิดนึง
ครับ
จริง
อ่า
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อ่าแล้วก็อย่างที่พูดออกไปแล้วก็คือ
ก็ตามนั้น
ตอบมาจากใจ
ก็ตามนั้นเลย
ก็ตามนั้นครับผมใช่
เอาไปตีความตอบกันเองได้นะครับ
อย่างเมื่อกี้พูดถึงเรื่องลิฟต์พูดถึงเรื่องปาก
ครับ
เป็นไงคะปากมันยังไงคะมันนิ่มหรือว่าอะไรยังไง
ที่เขาไหว้เป็นเนี่ย
ยังไงบ้างคะ
ไม่ปาก
เรื่องปาก
ปากเราชุ่มชื้นอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้ลิปตลอดเวลาครับผมใช่เราไม่ปล่อยให้ปากเราแห้งเลย
อ่า ไม่ได้ถามปากเอสถามปากวิลเลียม
เออว่ามึง
ว่า ว่าชุ่มชื่นไหม
ว่าชุ่มชื้นปากของเอฟชุ่มชื่นไหมคะ
เท่าที่เห็นก็ชุ่มชื้นนะครับ
เออ
นอกจากเห็นแล้ว
ต่อไปนะ
เริ่มงงแล้ว
พิจารณาอย่างละเอียดเหรอ
เริ่มงง
นี่
ไม่
ไม่หมายถึงว่าตอนที่
อ่ะวิลเลียมแปลได้อ่ะ
อ่ะอ่ะวิลเลียม
เอาแปล
จะแปล
แปลก่อน
แปลหน่อย
อะไรให้เอส
ว่าปากพี่เอฟเป็นไง
คือชุ่มชื้นอยู่แล้วเพราะว่าเขาเขาแบบเขาใช้ sleeping mask ด้วย
เออ
อ่า ที่แบบแบบเป็นลิปเลยแล้วก็แบบว่าเวลาตื่นมาก็แบบว่าปากดูแบบอิ่มน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
สังเกตกันบ่อย
เราเห็นตั้งแต่ตอนตื่นเลยเหรอคะเราเห็นตั้งแต่ตอนตื่นเลยเหรอ
อะไรนะ อ๋อตอนตื่นก็เห็นตลอดนะครับ
สังเกตบ่อยเหรอคะ
สังเกตบ่อย ไม่ก็เหมือนที่คำถามว่าชอบส่วนไหนที่สุดก็ผมก็ตอบว่าปากใช่ไหมครับก็
อ่า
ก็สังเกตปากบ่อยสุด
ก็ถ้าบอกว่าเวลาเจอหน้าก็มองปากอยู่แล้วครับก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่เห็นตลอด ใช่
แค่เห็น
มันมีมีรุธมีรุธมันมีมันมีพิรุธไง
เอสอย่าเลิกรักสิถ้าเลิกรักพี่ก็จะมีพิรุธตามนะ
ผมรู้แล้วตรงไหน
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีแต่บนเวทีเราไม่มีเลย
ตั้งแต่วันเวทีเหรอพี่
ใช่ไม่มีไม่มีสิคำถาม
รู้ว่าสองคน
ลูกโล
อืม
เออเป็นไงวันนี้ได้เจอแฟนเยอะมากมากเลย
เยอะเยอะมากๆจริงเพราะว่านี่คือเหมือนอีเวนต์แรกที่เราเพิ่งจบจาก ThamePo
ใช่หลังซีรีส์ก็อีเวนต์แรก
ใช่ ใช่ใช่เราก็รู้สึกว่าเออเราก็คิดถึงแฟนๆมากๆเพราะว่าประชากร ThamePo เราก็ไม่รู้ว่าหลังจากจบซีรีส์เนี่ยจะมากขึ้นหรือเปล่าเราจะมีคนรักเราเพิ่มไหมก็วันนี้ก็พูดแล้วว่าทุกคนรักเรามากจริงๆครับ
ซึ่งกระแสหลังจากก็ยังดีอยู่นะหลังจากซีรีส์จบไป
ใช่ครับผมเพราะว่าก็เหมือนมีกลุ่มคนที่แบบรอซีรีส์จบครบทุกตอนแล้วก็มาดูย้อนหลังทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่จริงๆโบแล้วผมดูซีรีส์ผมก็ชอบทำอย่างนั้นนะเพราะว่าไม่ไม่อยากแบบมารอแบบ
ใช่
week by week กับมันทรมานมัน
อ่า
ค้างคาใจ
ใช่เพราะเราเห็นใน X อยู่ครับว่าก็คือคนที่ชอบแบบว่า เหมือนที่พีเอสบอกว่าจะชอบดูให้เสร็จก่อนแล้วก็ให้ไปดูทีเดียวอะไรเงี้ยบางคนก็ดูวันเดียวแล้วจบเลยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันแล้วก็มามา feedback ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะก็แบบว่าเป็น feedback ที่ดีซะส่วนใหญ่ครับใช่
ถ้าดูถ้าดูเรื่องจนจบเลยแนะนำให้นอนก่อนแล้วค่อยมาเขียน recap ครับ ใช่เพราะว่ามันอาจจะนานเกินไป
อ่าต้องเลย
เพราะว่าแบบมันมีหลายเรื่องราวไง
อ่า
อ่าอ่า
มันแบบมีหลายเส้นเรื่องใหญ่อะไรเงี้ย
อ่าเราเขียนเขียนวันเดียวไม่ได้
เวลาแบบใช้เวลาในการ recap
อืมอย่างเอสที่เอสลงขอบคุณ
ครับ
ว่าว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็ขอบคุณน้องด้วยที่น้องเข้ามาในชีวิตเป็นยังไงบ้างหลายคนก็
ฉันมีหลักฐานนะจ๊ะ
รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมพี่จะถามอะไร
รู้เลย
อ่าไม่งั้นพี่ถามก่อนที่บอกว่าบอกว่าระหว่างถ่ายทำมันมีร้องไห้กันด้วยทั้งสองคนมันกดดันยังไงบ้างกับตรงนั้น
เออ ใช่
moment นั้น
ก็จริงๆ เหมือนเวลาออกกองด้วยบรรยากาศต่างๆด้วย วันออกกองเช้าตื่นตื่นตีสี่ตีห้าแล้วแบบต้องแบบถ่ายถ่ายวันหนึ่งแบบยี่สิบซีนอะไรเงี้ยมันก็จะมีซีนที่ยากของแต่ละวันแล้ววันไหนที่มันเป็นซีนที่มัน emo เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ต้อง prepare เยอะแล้วก็พออยู่หน้าซีนอ่ะเหมือนแบบเราเวิร์กช็อปมาดีแล้วอ่ะแต่ว่าพออยู่หน้าซีนเนี้ยบางทีแบบ feeling มันไม่มาหรือว่า เราเล่นได้ไม่เท่าเหมือนแบบที่เราคาดไว้หรือแบบมันยังมีจุดที่มันยังแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องแบบว่า เอ่อตึงตึงตึงกันแบบว่าแบบเครียดนิดนึงเพราะว่าเราอยากให้ผลงานมันออกมาดีครับผมใช่แต่ว่าซีนร้องไห้ของเราก็ออกมา
อืม ใช่
โอเคหมายถึงว่าเหมือนแบบก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแบบซีนบอกเลิกอะไรเงี้ยเราเราถ่ายนานมากสามชั่วโมงสามชั่วโมงกว่าๆอะไรเงี้ยครับผมใช่แต่ก็เหมือนแบบเรา
ใช่
connect กันด้วยการกอด
อืมอย่างพอมันตึงใส่กันมันมีวิธียังไงที่
เพราะว่า
ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วให้มันผ่านกับ อุปสรรคนั้นไปได้
ก็จริงๆเราใช้ว่าใช้เอ่อ ทิปที่แบบว่า ใช้ตลอดก็คือการ deep talk ครับก็คือเหมือนเราคือบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการ deep talk เนี่ยเป็นเป็นการที่ เราใช้แค่ครั้งเดียวเราจบ แล้วคือแบบการทลายกำแพงแล้วแล้วเราจะแบบว่า break down ต่างๆใช่
ไปนั่งฟัง
ใช่แต่จริงๆแล้วกำแพงที่เรามีเป็นกำแพงเมืองจีน
แต่ว่า ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง deep talk กันหลายรอบ
เออ
ยี่สิบรอบกำแพงก็ยังเหลืออีกแบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับผมใช่
ใช่ ใช่
ใครใครใครปีนบ่อยสุด
ซึ่ง เรา
ไกลปี
กำแพงใครสูงกว่ากัน
ก็แพ้กันสูงกัน
แข่งกันสูง
ผมว่าจริงๆแข่งกันสูงครับ
<laughs>
เพราะว่าเออถ้าพูดตามตรงแล้วก็คือเราเรา deep talk กันเยอะมากมากจริงๆเพราะว่าคือเหมือนพอเรามีปัญหานี้ปุ๊บ ปัญหาใหม่เกิดแล้วก็ต้องคุยปัญหานี้ต่อแล้วบางทีปัญหาเก่าก็กลับมาอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวิธีการแก้ปัญหายังไงก็จบที่การ deep talk ตลอดครับแล้วก็หลังจากการ deep talk ก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น trick ที่ดีมากเพราะว่าหลังจากจบก็จบก็เสร็จเลย
อืมใช่
ใช่ก็แบบเสร็จว่า
ก็กว่าจะมาเป็นวิลเลียมเอสในวันนี้
อืมแต่จริงๆเราสนิทกันมากเลยนะทำไมมันต้อง deep talk ตลอดเวลา
คือจริงๆอ่ะเราไม่เคยมีปัญหาเลยถ้าเราไปเที่ยวด้วยกัน หมายถึงว่า
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องแบกภาระอะไรอย่างนี้หรอ
ใช่หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานด้วยกันหรือไม่ได้มีอะไรแบบ story ที่มันแบบนอกเหนือจาก เออเขาเรียกว่า part การทำงาน
อ่า
เออเราก็จะแบบ happy อะเราไปคาเฟ่เราไปถ่ายรูปเราแบบทุกอย่างมัน happy หมดเลยอย่างเงี้ยแต่พอมันเป็น part การทำงานมันมีหลายเรื่องที่เราต้องมานั่งเอ่อนั่งเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใครใครใครถ้าทำถ้าเกิดวิลเลียม deep talk เราจะสังเกตไหมเขามีอาการแบบไหน
จริงๆก็ต่างคนต่างสังเกตครับผมเพราะว่าจริงๆเขาจะเก็บเยอะ ใช่แต่ว่าผมเป็น feel แบบว่า เก็บบ้างปล่อยบ้าง
อ่า
อืมเพราะว่าแบบบางทีเก็บมาแล้วนานๆเราไม่ไหวก็ปล่อย
อ่า
อย่างเราอย่าง
ปล่อยหรือระเบิด
ปล่อยเฉยๆครับผม
ปล่อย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 
ใช่
อย่างวิลเลียมจะสังเกตเห็นว่าแบบถ้า จังหวะเออคือแบบ
deep talk แล้วอะ
ต้องคุยละ
มีเออ
เอ
เขาจะเป็นอาการแบบไหน
อ จะเป็นการแบบคือด้วยความที่เราอยู่กับเขาบ่อย แบบปกติแล้วที่เขาจะใช้ชีวิตปกติเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แบบคือเขาจะเป็นคนดีด้าประมาณนี้ครับเวลาแบบเขาไม่มีอะไรในหัวเขาก็จะเออพูดนี่นั่นนู่นเนี่ยพูดเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอมาถึงจุดที่แบบว่า เงียบๆแปลกๆแล้วก็จะแต่จริงๆผมจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยรู้ว่าต้นตอเนี่ยคืออะไรอะไรเงี้ยจะเป็นคนซื่อๆนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
คือ
แสดงว่าเอสก็ต้องชี้นำน้องแนะนำน้องไปว่าพี่กำลังเป็นอะไร
อะไรนะครับ
มีแนะนำน้องไหมว่าพี่กำลังอยู่ moment นี้
คือบางทีเราบอกเราคิดว่าเขาน่าจะรู้เองแล้วแต่ว่าก็
อ่า
บางที
ไม่รู้
บางทีไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่แต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าการจัดสังเกตจัดสังเกตก็คือ
ใช่ครับ
พี เอส ก็จะแปลกไปครับแบบว่าจะเงียบจะเงียบขึ้นอะไรเงี้ยใช่
อ่า ไม่งั้นถ้าถามวิลเลียมรู้ไหมว่าตอนนี้รู้เปอร์เซ็นต์พี่เอสกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่รู้ใจเขาอะ
ถ้าเออ
รู้เอ่อถ้าตอบแบบว่าแบบ feel feel เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
อ่าแล้วถ้าตอบแบบวัดในใจเลย
ร้อย
เออ
ทำไมอ่ะ
ยอมรับไหม
อะไรนะ
ยอมรับไหมว่า
ยอมรับไหม
คิด
ร้อยไหม
ว่าเขารู้ใจ
ว่าเขาเออว่าเขารู้
หรือว่าจะเกทับสกลับ
ไม่ผมว่าอาจจะประมาณเจ็ดสิบ
น่ากลัวแล้ว
อุ้ย
กลัวแล้ว
ทำไมอ่ะเขาเรียนรู้สึกว่าเขารู้รู้เราแค่เจ็ดสิบอ่ะ
อืม
เอ่อไม่เพราะว่าน้องเป็นคนที่ awareness
แคบ
แคบใช่อ่ะรู้ตัว
รู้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 
ใช่เป็นคนที่
อ่า
awareness แคบใช่ครับคือเวลาทำอะไรเนี่ยก็จะแบบเห็นแค่ตรงนั้นแล้วก็ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่
อืม อืม
คือมันเป็นข้อดีทั้งข้อดีและข้อเสียนี่แหละที่เราคิดหลายตลบ ใช่แล้วเราเป็นคนที่ระมัดระวังเวลาทำอะไรใช่ครับผมแต่ว่าผมอ่ะรู้วิลเลียมอ่ะผมรู้ร้อยนะผมกล้าพูด
อืม
เออจริงจริงมากจริงมาก
อืมอ่าอาทิเช่น อ่ะรู้อะไรเขามั่ง
อะไรนะครับ
ลองพูดคำถามอันรู้อะไรเขาบ้างลองพูดมาเผื่อเขาบอกไม่รู้
ก็เอ่อรู้อะไรเขาบ้างอะ
หมายถึงรู้เออรู้เขา
ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบ
สถานการณ์เหรอ
ร้อยอ่ะ
พฤติกรรมเขา
เออ
อ่า
หรืออะไรเขา
ที่พวกพี่ไม่รู้อ่ะ
มีวันหนึ่งแบบทำงานเสร็จอะไรเงี้ย หลายเรื่องนะถ้าถ้าผมรู้แล้วพี่ไม่รู้อ่ะ
แล้วโอ้ โอ้
สักเรื่องหนึ่ง
อ่าเราเรา
เอามาเอส
ยกมาเรื่องหนึ่ง
เอามา เอามา
มา มา
เออจริงไม่ก็แบบวันนั้นทำงานเสร็จใช่ไหมแล้วก็แบบเออเจอกันพี่หรือว่าเออ bye bye อะไรเงี้ยก็จะเป็นมวลที่แบบไม่ปกติอะคือผมรู้ละ ว่าอันเนี้ยไม่ปกติแล้วก็ยังไม่พูดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ โทรหาพอแยกกันปุ๊บโทรหาไม่รับไลน์ไม่ตอบเลย
อ่า
อ่า ไปหาเลย
แล้วยังไง
เออ
เราเป็นคนจริง
รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน
เนี่ย
แล้วทำไมเราถึง
จริงหรือเปล่า
ต้องการอะไร
ต้องไปหาเออ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าที่เขาพูด
จริงไอ้นี่จริง
แล้วเราเป็นอะไรเราเป็นอะไรเราถึงไปแล้ว
อ่ะมัน ที่จะสาววาย
ไม่ ก็เป็นเรื่องแบบซีเรียสนะณตอนนั้นใช่ก็แบบว่าแบบว่าคือเราก็ไม่ได้บอกใครว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยใช่แล้วอยู่ดีแบบว่าคือผมมาอยู่นั่งนั่งอยู่ใช่ป่ะอารมณ์แบบว่าคือรถเขาอะผ่านมาโอ้โหรู้ได้ไงวะว่าแบบมาอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยใช่
อืม
เห็นตั้งแต่รถเลยเหรอ
นี่ก็แบบ เห็นรถเลย
อืม
แต่ว่าทำเป็นไม่สนใจตอนนั้นเมินอยู่
เอ
เออก่อน
อ
พี่เรียกงองอยากไหมเหรอครับ ไม่ยากเพราะว่าผมว่าเขาน่าจะแพ้ผม
อืมพี่มั่นใจ
เรามั่นใจเนาะจริงหรือเปล่า
อ่ะแล้วแล้ว แล้วเสร็จแล้ววิลเลียมอ่ะกลับมาที่แล้ววิลเลียมก็ตอบไป ผมจะไม่ไปไหนครับ
ครับ
รักนะพี่ผมจะไม่ไปไหน
เออ
เออ
อือฮึ
ทำไมมันถึงมี moment
ส่วนเอก็ตอบกลับมาว่า จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
ที่จำได้เดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ
อยู่ในไลน์ปะเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ด่าว่าที่สาเสร็จ โทษทีจากคำถามที่ขอโทษคำถาม
เมื่อกี้เสียงเข้าไมค์ไหมครับ
ขอโทษไม่ไม่เข้าไม่
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษนะครับ
เอาไม่ให้จบก่อน วิลเลียมตอบมาว่ารักพี่นะครับผมจะไม่ไปไหน
อ่าอ่าอ่า
เออ
เออแล้วยังไงอะคะ
อืม แล้วพี่เอก็ตอบว่าไม่ให้ไปไหนแน่นอนครับจุ๊บ
อ่าผมไม่ไปไหนไม่ไปไหนอยู่แล้ว
เออ
อ่า
ก็
อ้าวคนไทยไปเรื่องนั้นก็ได้นะ
ก็จริงๆมันก็จะมีจุดที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเรา เราไม่เหมาะ
ไม่เหมาะกันหรือเปล่า
กัน
อ๋อณตอนนั้น
ใช่คือรู้สึกว่าแบบ เออเราก็เห็นคือทุกทุกอย่างเราเห็นหมดแหละ แล้วเรารู้สึกว่าเออจริงๆหรือว่าเราเป็นคนที่ทำให้เกิดปัญหาเรารู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเราออกมาน่าจะดีกว่าซึ่งเราก็คิดหลายตลบแต่ละตลบว่าเออจริงถ้าสมมติว่าปัญหาเนี้ยไม่มีเราอ่ะก็น่าจะดีหมายถึงว่ามันก็คงไม่เกิดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค หรือว่า แยกไหมอะไรเงี้ยอืม
อืมอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเคมี
นี่คือเราพูดกับเขาปะ
ใช่
นี้
ใช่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 
ใช่
อ่ะ
คืออันนี้คือเราคุยกันใน part ของความที่ว่าเฮ้ยเราเราไม่ได้เราไม่ได้อยากแยกกันนะ
อ่า
ใน part การทำงานอ่ะคือตอนนี้ทุกอย่างมัน happy หมดเลยคือถ้าเป็นเราแค่สองคนหมายถึงว่าแบบคือทุกอย่างมันแบบอุ้ย happy แต่พอเหมือนด้วย condition อะไรต่างๆนานามันทำให้เหมือน มีปัญหาเยอะ
อืมอืมอืมเข้าใจ
ซึ่งบางบางอย่างเราก็รู้สึกว่าไม่มีทั้งมีเหตุผลแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลซึ่งผมก็รู้สึกว่า คือผมไม่ชอบมีปัญหา เออซึ่งผมรู้สึกว่าเอองั้นก็โอเคไปไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอการที่เหมือนกับเราเราเราอะเก็บไว้กับตัวเองเยอะมากแล้วพอเราก็แบบเศร้านู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนกับพอมาเคลียร์ใจกันด้วยความที่ว่ามันต้องดีพอกันนั่นแหละแล้วพอเราเริ่มพูดอะ มันก็เป็น feel แบบทุกอย่างมันเริ่มจริงจังขึ้นเพราะว่า เราก็ไม่อยากให้แยก ผมก็ไม่อยากแยกอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมมันต้องแยกอะอะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนั้นเลย
อืม อืม
ตอนนั้นวิลเลียมพอพี่เขาพูดว่าแยกกันไหมอะ
เราเยียวยายังไงบ้างกับความรู้สึกนี้ของพี่เขา
เออ
คือคือเยียวยายังไงคือผมคิดอยู่แล้วว่า ต่อให้เขาไล่ผมก็ไม่ไป
ไม่ผมไม่ได้ไล่นะ
ใช่ ไม่ไม่ไม่ต่อให้ไล่
ต่อให้ไล่ต่อให้ไล่
ต่อให้ไล่
ต่อ
ยังไม่ได้
ผมให้ไล่
ให้ได้
ไล่
ใช่
เออ
แบบต่อให้จะแบบว่าเออไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยผม คือคือเราก็จะหาแบบว่าหาทางให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าปัญหาที่มีอยู่ตอนเนี้ยตั้งแต่เราเราเริ่มโปรเจกต์ไอ้ Tempo เนี่ย เราไม่เคยมีปัญหากันเลยเราไม่เคยทะเลาะกันเลย ซึ่งมันเกิดมาจากมวลนอกนอกเฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งเราต้องมาคุยกันครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ make sense ที่เราจะต้องมาแยกกันเลย ก็เลยบอกเรา จะไม่ให้ไปไหนอะไรเงี้ยเราจะอยู่ด้วยกัน
จริงๆผมว่า topic มันค่อนข้างซีเรียสนะ
ใช่
จริงๆถ้าเอ่อ mood มันจะซีเรียสกันไปไหม
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วตรงไหนว่าเอสรู้สึกว่า มันถึงช่วงเวลาไหนรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไปด้วยกันได้เคมีมันได้ถ้าในภาษาซีรีส์อ่ะ
คือผมสำสำหรับผมเลยนะ ด้วยความที่ว่าตอนแรกเราไม่ได้ deep talk กันเยอะเราไม่ได้เข้าใจกันอะไรขนาดนั้นแต่พอเราคุยกันเยอะก็ผมถึงพูดว่าบนเวทีว่าขอบคุณอุปสรรคขอบพิมพ์ไปใน X ว่าขอบคุณอุปสรรคที่เข้ามาที่ทำให้เราเข้าใจว่ารักกันมากขึ้นคือถ้าไม่มีอุปสรรคอะเราคงไม่ได้มาคุยกันแล้วก็คงไม่ได้เข้าใจกันเยอะขนาดนี้แล้วผมก็คงไม่ได้อยู่ต่อ แต่ว่าพอเหมือนผมรู้แล้วว่าโอเค purpose ของวิลเลียมคืออะไร ทำไมเขาถึงไม่อยากให้เราไป อะไรอย่างเงี้ยคือ there's so much going on behind the scene and you all don't know อ่ะก็แต่เพราะฉะนั้นอ่ะคือ อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่
ต่อเลยต่อเลยหลังพอหลังซีนอ่ะ
ตอบเลย
เออเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราอยู่กันทุกวันเนี้ยเราอ่ะสบายใจกันสุดๆแล้วแล้วเราเข้าใจกันมากๆแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะผมถึงบอกว่าไม่ไปไหนแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่า แบบนี้มันดีที่สุดแล้ว
ตั้งแต่ระหว่างซีรีส์ on เราก็ตัวติดกันมากเลยนะไม่ไปไหนกันเลยอยู่ด้วยกันสองคน
จริงๆก็
ก็จริง
ก็ก็จริงก็จริง
ก็ก็ก็จริงแต่แต่แต่ว่าในช่วงเวลาซีรีส์
ทำไมอ่ะตอบ
on ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเลย
เออเออ
เออ
ก็เราก็ยัง deep talk อยู่เหมือนเดิมครับแต่ว่าเหมือนแบบคือถ้ายกตัวอย่างง่ายๆเวลาแบบเราไปแบบ
เออ
เอ่อทริป ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เราก็เจอว่าสมมติว่าเออเดี๋ยวจะไปนี่นะไปคาเฟ่นะถ่ายคอนเทนต์นี่นะปุ๊บปุ๊บ พอเข้าที่พักปุ๊บ สักประมาณสี่ห้าทุ่ม deep talk อะไรเงี้ยจะมี section นี้อะไรเงี้ยแต่
เอา
ใช
ว่า
ตัดไปมีคิว่ตารางงาน
อ๋อมีเออ
มันจะมีเป็นคิวตารางงานเพราะเขาเป็นคนแบบค่อนข้างละเอียดเรื่องนี้
อ่า
เขาจะเป็นคนที่ plan มาก่อน
เออ
ถ้าเขาไม่ plan ahead อ่ะเขาจะแบบ
อ่าอ่า
อ่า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 
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่แล้วถ้าก่อนนอนแล้วมันนอนหลับเหรอถ้ามัน talk หนักกันขนาดนั้นนะ
ไม่ส่วนใหญ่เราจะจบดีครับ
ใช่จะจบดี
อ่า
เราจะจบคือถ้าไม่ไม่ดีเราจะไม่จบเราจะคุยกันไปเรื่อยๆ
ถึงเช้า
ใช่
เฮ้ย
นี่
เราเราคุยกันนานมากเวลาเรา
ใช่นี่
deep talk ครั้งหนึ่งเราคุยกันนานเพราะว่า มันก็หลายเรื่อง
ใช่ก็เสียน้ำตาเป็นแกลลอนนะวันนี้
แล้ว
อันนี้อัน
เดี๋ยว
เธอล่ะ
นี้เรื่องจริง
ใครใครเสียน้ำตาเยอะสุดตั้งแต่
ใครเสียน้ำตา
เสีย
ที่แบบพี่เอส
เสียเสียน้ำตาเยอะสุด
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อ
ใช่ไหมเธอเป็นคนแข็ง
เพราะโดยปกติคือถ้าจากที่สังเกตน่าจะเป็นคนอยู่นะ
จริงๆตอนแรกเขาไม่ร้องไห้เลย
เออ
แล้วเหมือนแบบหลังๆมาคือเหมือนพอผมปลดล็อกเยอะผมปลดล็อกเยอะเขาก็เลยปลดล็อกด้วยอะไรเงี้ยเราก็ได้เห็นน้ำน้ำตาเขาด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต่อให้เราแบบ อะไรยังไงแค่ไหนนะถ้าเราเห็นเขาร้องไห้แล้วก็ ไม่ได้อะ ห้ามร้อง
แสดงว่าวันนี้ก็ถ้าสมมติเกิดวันไหนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ก็จะรู้สึกแบบเหงาๆใช่ไหม
สั่นตัวด้วยต้องสั่นด้วย
ก็นิดนึงก็เพราะว่า มันจำวันที่ไม่มีกันไม่ได้แล้วไง
เออ
เข้าเพลงเหรอ
เออ
ถ้าไม่มีเธอก็ไม่มี
ไม่ยังคู่กันเมื่อกี้
เฮ้ย
เขาอุตส่าห์พูดบนเวทีว่า
เออ เฮ้ยอยากอยากเพลงที่เธอร้องอะไรคู่กันเออ
ยังคู่กัน
ใช่
เนื้อหาเนื้อหา
ประโยคไหนประโยคไหนที่มันรู้สึกแบบว่า
ประโยคไหน
คือเราเลย
มันคือตัวเรา
ทั้งเพลงเลยไหม
เมื่อกี้พี่เอ็มพูดว่าเพลงนี้มันไอ้นี่เรา
อยู่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจำไม่ได้แล้วว่าวันที่ไม่มีกันเป็นยังไง
อ่า
อันดับข้อแรกใช่เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าวันที่ อยู่โดยที่ไม่มีน้องอ่ะเป็นยังไงแล้วก็ จากนี้ไปคู่กันอะไรเงี้ย เออมันก็เป็น feel นั้นแหละใช่เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงครับ
อืมอ่ะแล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นอ่ะเป็นเรื่องก่อน
อ่ะแล้ววิลเลียม วิลเลียมก่อนแล้ววิลเลียมชอบท่อนไหน
เออ จริงๆผมชอบเอ่อทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะเก่า มัน
เพลงอะไรนะ
ทำยังไงทำให้คอร์ดเดิมๆนั้นเพราะกว่าเก่าก็เพราะเธอเองอะไรเงี้ยก็
อ๋อ อ๋อ
เออผมเอามา relate กับเพลงระหว่างทางแล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้ ตอนที่ยังไม่รู้จักพี่เอสผมก็เล่นเพลงระหว่างทางเหมือนกันซึ่งก็เล่นกีตาร์ปกติอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ มีความหมายอะไรมากขนาดนั้นแต่ว่าพอรู้สึกว่าพอได้เอามาร้องครั้งนี้แล้วเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยรู้สึกว่า ช่วงช่วงซีรีส์เลยครับนั่นแหละก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงเพลงมันถึงเพราะกว่ากว่าเดิมได้ไงอะไรเงี้ยทำไมถึงแบบทุกๆเอ่อเนื้อเพลงเนี่ยมาถึงสื่อแบบไปถึง positive แบบทางเขาหมดเลยอะไรเงี้ยใช่
ก็ร้องร้องระหว่างทางวันแฟนปาร์ตี้ก็อยู่ดีก็ร้องไห้
อ่ะคำถามสุดท้ายพี่ถามเลยเวลาเขาร้องไห้เอสเอ้ยวิลเลียมปลอบเอสยังไงพี่อยากเห็น อะไรเออเวลาพี่เอสร้องไห้วิลเลียมปลอบพี่เอสยังไงเวลาเห็นน้ำตาปุ๊บ
เขาร้องไห้บ่อยไหมล่ะ
คือแรกๆคือผมจะเป็นคนมาดเยอะ
อ่า
จะเป็นคนมาดเยอะมากแบบแรกๆจะแบบว่าเก็บทรงก่อนแต่จะแบบจะมองจะดูก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้ารู้สึกว่าผมอะ
อ่า
ถ้าปล่อยไปแบบสัก สักแป๊บนึงอะไรเงี้ยก็จะต้องไปกอดหรือต้องไปแตะตัวเขาหรือว่าต้องทำอะไรสักอย่างต้องไปจับคอจับอะไรเงี้ยต้องจับอะไรเงี้ย
อืม
ไม่งั้นแบบ อะไรนะครับ แต่ทรงไม่อยู่แล้วนั้นอันนั้นทลายกำแพงเมืองจีนออกก่อนนะ
อ่าโอเคอ่ะสุดท้ายกอดกันค่ะเพราะว่ากอดกัน พี่ก็บอกว่ากอดกันแล้วกำลังใจเขาพูดไง
พี่เอจะร้องไห้เหรอ
ไม่นะครับไม่ได้ร้องครับ
เปล่าค่ะ
ใช่เมื่อกี้ฟังอยู่
โอเคนะคะ โอเคนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกต่ออีกต่อลูก
ไม่ได้คิดเองเลยใช่ไหมดีมาก